อะไรคือวิธีคิดที่เราได้มาจากการศึกษาครับ แล้วพอเอามาใช้ในการทำงานประจำเนี่ย หรือว่าการทำงานในชีวิตเนี่ย แล้วมันทำให้ชีวิตเราไม่เติบโต มันทำให้การทำงานเราไม่ก้าวหน้า เราไม่ได้ถูกโปรโมท เราไม่ได้เก่งขึ้นสักที นะครับ วันนี้เธอมีเรื่องนี้ที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผมเธมส์นะครับ ผู้เขียนหนังสือ THINKต่างและเปลี่ยนงานประจำธรรมดาเป็นวิชาสร้างชีวิตนะครับ ย้อนกลับไป สมัยตอนที่เราเรียนก่อนละกันนะครับเทมว่าตอนที่เราเรียนเนี่ย pattern การศึกษามันจะเป็นแบบนี้เนาะ สมมติเราอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่งนะครับ เราสอบเข้าเนาะ เข้าไปเรียนได้ในชั้นปีที่หนึ่งใช่ไหมครับ เมื่อเราเข้าไปสู่ชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย เราถึงจะได้เรียนนะ ได้อ่านหนังสือ ได้ศึกษา ได้ทำข้อสอบที่เป็นของ ชั้นปีที่หนึ่งถูกไหมฮะ แล้วถ้าเราอยากไปชั้นปีที่สองนะครับ เราก็ต้องผ่านข้อสอบของชั้นปีที่หนึ่งถูกไหม ทำคะแนนได้ดี อ่ะโอเค เติบโตต่อไปนะครับ ไปสู่ชั้นปีที่สองแล้ว อ่า ปีสองในมหาลัยนะครับ พอเรามาอยู่ในชั้นปีที่สองแล้วเป็นไงฮะ เราก็จะได้เรียนถูกไหมครับ ได้ ได้หาความรู้ ได้ทำเวิร์กช็อปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของชั้นปีที่สองเนาะ แล้วพอเราอยากจะไปสู่ชั้นปีที่สามต้องทำไงครับ ก็คือต้องสอบให้ผ่านของชั้นปีที่สองถูกไหมเนี่ย pattern มันจะวนๆไปแบบนี้นะครับ ผมสรุป pattern ของการศึกษาให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ มันคือแบบนี้ คุณนะ ได้เป็น นะครับ คุณได้เป็น แล้วคุณถึงได้ทำ อ่านะ ได้เป็น เราถึงได้ทำนะครับ ฟังดีๆนะครับ คุณได้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คุณถึงได้เรียนรู้ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นความรู้ของชั้นปีที่หนึ่ง นะครับ ฟังดีๆนะ คุณ ได้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง ถูกไหมครับ คุณพาสการสอบของปีที่หนึ่งไปสู่ปีที่สอง ถูกไหม คุณถึงจะได้เรียนรู้ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นของชั้นปีที่สอง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการที่เราถูกฝึกฝนมาในการศึกษาเราได้เป็น เราถึงจะได้ทำ ทีนี้ กระบวนการคิดแบบนี้นะฮะ ความเคยชินเนี้ยมันส่งผลต่อการทำงานอย่างไร คนที่อยากจะเติบโตในการทำงานเนาะ อยากจะเป็นหัวหน้า อยากจะเลื่อนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คุณลองคิดแบบนี้ดูนะ ทุกคนนะครับที่จบจากมหาวิทยาลัยนะครับ อาจจะคุ้นคุ้นชินกับกระบวนการคิดว่าฉันเป็นฉันถึงได้ทำ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า อ๋อ ฉันเข้าไปเป็นพนักงานระดับที่หนึ่งนะครับ ฉันก็ อ่า โอเค ฉันถึงได้ทำงานในระดับที่หนึ่ง นะครับ แล้วถ้าฉันอยากจะ โปรโมทไปเป็นอีกระดับหนึ่งระดับที่สองเนี่ยฮะ เราก็ยังไงฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำของระดับที่หนึ่ง ทำให้ดี ทำให้อะไรเงี้ย เราค่อยรอโปรโมทไปเป็นระดับที่สอง แล้วถึงค่อยทำงานในระดับที่สอง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ การทำงานจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ คนที่เขาจะได้ถูกโปรโมทเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย pattern มันกลับกันนะ มันกลับกัน มันเป็นการที่เขา ทำก่อน แล้วเขาถึงได้เป็น ฟังดีๆนะครับ มันเป็นการที่เขาได้ทำก่อน แล้วเขาถึงได้เป็น pattern จะกลับด้านกันนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่น ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้ถูกโปรโมทเป็นตำแหน่งหัวหน้า อ่า เป็นผู้ช่วยผู้จัดการอะไรก็แล้วแต่นะครับ หน้าที่ของคนที่อยากจะถูกโปรโมทเลยนะฮะ คือทำหน้าที่ แบบผู้ช่วยผู้จัดการให้ได้ก่อน ต้องมีความสามารถในลักษณะเดียวกันกับที่ผู้ช่วยผู้จัดการพึงจะมีก่อน คุณต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้ตั้งแต่คุณยังไม่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ย คุณต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ทำให้ตัวเองมีความสามารถก่อน เมื่อคุณทำได้ นะครับ คุณแสดงศักยภาพออกมาแล้ว นั่นแหละ คุณจะได้เป็นเอง เข้าใจไหมฮะ pattern มันกลับด้านกัน เพราะฉะนั้นครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับทุกคนว่า อย่าเอาวิธีคิดที่เราได้จากการศึกษา นะครับ process ที่เราถูกฝึกฝนถูกทำให้เราคุ้นเคยคุ้นชินกับกระบวนการในการพาตัวเองก้าวหน้าในการศึกษาเนี่ยมาใช้กับการทำงานจริง เพราะวิธีคิดวิธีการวัดผล วิธีการพาตัวเองไปข้างหน้า มันวัดกันคนละเรื่อง มันวัดกันคนละรูปแบบกัน นี่อาจจะเป็นคำตอบที่ผมว่าใครหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยฉันว่าฉันทำงานที่ฉันได้รับมอบหมายเนี่ยเต็มหน้าที่แหละ เต็มที่จนแบบอู้เหนื่อยทำจนแบบไม่รู้จะทำยังไงแหละ แต่ทำไมอ่ะ ทำไมฉันคิดว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่าฉันก็ไม่ได้รับการโปรโมทสักที มันเป็นเพราะว่าคำว่าทำดีที่สุดของใครแต่ละคนนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเขามีกระบวนการคิดในการพาตัวเองไปข้างหน้ายังไง คุณคิดว่าคุณต้องเป็นก่อน แล้วคุณถึงจะได้ทำ หรือว่าจริงๆแล้วคุณต้องทำให้ได้ในลักษณะที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณอยากจะ ไปให้ได้ก่อน แล้วคุณถึงจะได้เป็น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลองพลิกวิธีคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนลองคิดดูแล้วกันว่าเราอยากจะเป็นอะไร นะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมามอบตำแหน่งให้เรา ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวคุณจะได้โปรโมทแล้วนะอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะครับ คิดไปเลยว่าคุณอยากจะเป็นอะไร แล้วใช้เวลาทุกวันนี้ที่คุณมีนะครับ ทำงานตรงหน้าของคุณ ให้คุณมีศักยภาพที่มากกว่าตำแหน่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน และใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ตัวเองอยากจะเป็นให้ได้เสมอนะครับ วิธีคิดต่างกัน การลงมือทำต่างกัน ความเติบโต ความสามารถในการพาตัวเองไปข้างหน้าจึงแตกต่างกัน และโอกาสที่ได้รับก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอาวิธีคิดในมหาวิทยาลัยมาใช้ในการทำงานจริง มันคนละเวทีกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เธมจะเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆบ่อยๆนั่นเองนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ